สวัสดีครับ วันนี้วันที่ 19 กันยายน 2025 นะครับ นี่ก็น่าจะเป็น EP ที่ 2 ก็ลองอัดคุยไปเรื่อยๆนะวันนี้ผมขับ Hyundai Staria โฉมมันก็มีโฉมเดียวเนาะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 180 แรงม้า แรงบิดน่าจะมาสัก 400 นิวตันเมตร รุ่นนี้เป็นรุ่นที่น่าจะเป็นรุ่นแรกรุ่นตัวเริ่ม เพราะว่าไฟท้ายมันตัวบนสุดไม่มีแล้วก็ไม่มีซันรูฟซึ่งก็ดีแล้วเบาะเนี่ยแถวกลางเนี่ยผมเปลี่ยนเป็นเบาะ VIP เรียบร้อยแล้วคันนี้เนี่ยผมไม่ได้ซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงพอดีเป็นรถของเพื่อนเพื่อนเขาใช้อยู่ประมาณสักปีนิดๆวิ่งอยู่ประมาณ 20,000 กิโล แล้วก็พอดีเพื่อนเขาไปซื้อเบนซ์แวนเขาก็เลยบอกเอามาใช้ต่อผ่อนต่อไปแล้วกัน ผมก็ไม่มีปัญหาก็ลองดู คือในชีวิตนี้เนี่ย ไม่เคยขับรถตู้ ไม่เคยครอบครองรถตู้ไม่เคยนั่งรถตู้แบบดีๆ นอกจากรถตู้แบบสมัยเรียนมหาวิทยาลัยอย่างนี้ครับ รถตู้ที่มันโดยสารหรือว่ารถตู้ไปท่องเที่ยวอย่างเนี้ยที่เป็นโตโยต้านะเราก็จะมีทัศนคติรถตู้มันจะแบบดีๆแข็งๆก็ได้คันนี้มาก็ดีทุกอย่าง แต่รู้สึกว่าช่วงล่างเขาย้วยไปนิดหนึ่งสำหรับผมนะ ผมชอบรถแข็งๆ ผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นโช้ค Profender ก็ดีเลย ใช้มาจนทุกวันนี้ Profender ก็ใช้ Profender มาประมาณสัก 1 ปีก็จะมีแกนคดก็ไปเคลม ไม่ใช่ไปเคลมนะครับ ไปซ่อมดีกว่า ไปซ่อมที่ร้านชื่อ Power อะไรสักอย่าง ผมก็จำไม่ได้คุณพี่เขาจะแนวแบบเท่ๆหน่อย แนวคันทรีเท่ๆหน่อย อยู่แถวบางบัวทองพอดีไม่ได้ไปเองให้พี่ที่ช่วยขับรถเขาไปราคาไปก็ซ่อมประมาณ 8,500 บาท ขับดีเยี่ยมเลย เพราะถ้าซื้อชุดใหม่นี่ก็ประมาณ 50,000 ตอนนี้ผมใช้รถนี้ก็มา 2 ปีกว่าแล้วเลขไมล์ก็ 80,000 กิโลเมตรแล้ว น่าจะเป็นรถคันเดียวที่ผมมีแล้วใช้มากที่สุดใน ในรอบ 3 ปีแล้วกัน ซึ่งไม่น่าเชื่อจากคนที่ไม่เคยชอบรถตู้มาก่อนเลย คือ ส่วนหนึ่งก็มีพี่คนขับรถช่วยขับให้ ผมต้องไปทำงานต่างจังหวัด ไปเช้ากับเย็นไกลๆ ต้องคุยงานอาจจะไม่มีสมาธิในการ คือถ้าต้องขับรถยาวๆ แล้วต้องคิดงานไปด้วย โทรศัพท์สั่งงานไปด้วย มันก็ โหลดงานหนักไปและอันตรายไปในการ ใช้ชีวิต ผมก็มีพี่คนช่วยขับรถ แล้วก็ผมก็สามารถที่จะทำงาน เอาจริงๆก็นอนซะส่วนมากในรถนะครับ เพราะเบาะเนี่ยมันดีมากเลยเบาะ VIP นี่ ซื้อของ อิโมกิมั้งครับ ก็ปรับเอนนอนได้เลย แรกๆอาจจะไม่คุ้นเคยหลังๆนี้ เยี่ยมเลย ปรับไฟฟ้าเอนได้มีรองน่อง หลับสบาย ส่วน การขับขี่ของฮุนไดนี่ ผมก็ happy นะครับ คือพวงมาลัยเนี่ยไม่ได้คมเวอร์ แต่มันก็เหมาะกระชับ เป็นรถที่รู้สึกว่าแม้กระทั่งเปลี่ยน โช้คเป็น Profender ถ้าวิ่งด้วยความเร็วไม่เกิน 110 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเนี่ย ทั้งคนนั่งและคนขับ ไม่รวมแถว 3 นะครับ คือแถว 3 เนี่ย ไม่ว่าจะวิ่งเร็ววิ่งช้าขนาดไหนมันก็กระแทกอยู่แหละ แต่ว่าแถวคนขับ แถวหน้าสุดกับแถว เบาะที่ 2 เนี่ย ถ้าไม่เกิน 110 เนี่ย ผมว่า โอเคหมด ทุกคน happy แต่ถ้าเกิน 110 เนี่ย รู้สึกว่าวิววิวหน่อย คนขับก็ต้อง concentrate เยอะหน่อย แต่เนื่องจากรถตู้มันต้านลมเยอะ แล้วมันก็เน้นไปชิวๆเรื่อยๆ ผมก็วิ่งอยู่ประมาณสัก 90 นะครับโดยเฉลี่ย ซึ่งพอ 90 เนี่ยการกินน้ำมันเนี่ยน่าจะอยู่ประมาณ 10 กว่าลิตร 10 13 ลิตรได้เลยนะ ต่อ 13 ลิตรต่อ ไม่ใช่สิ 13 กิโลเมตรต่อลิตร ส่วนอย่างอื่น เบาะคู่คนเบาะนั่งคนขับเนี่ย โอ้โห นุ่มมากเลย คืออยากได้เบาะอย่างเนี้ย ไปอยู่ในรถพวกยุโรปเลยเป็นแถวหลังเนี่ยครับ มันเบาะใหญ่เหมาะกับ คนร่างกายอย่างผมเนี่ย สูง 174 ตอนนี้หนัก 105 กิโลกรัมอย่างเนี้ยครับ หมีชัดๆก็ หมีสบายอะครับ เพราะฉะนั้นคนเนี่ย ยิ่งสบายเข้าไปใหญ่แน่นอน แล้ว รถตู้เนี่ยมันมีประโยชน์เยอะมาก เกินกว่าที่ผม เคยนึก มีเพื่อนๆหลายคนนะครับ เมื่อ 10 ปีที่แล้วที่เขาเริ่มมีลูก เขาก็ เปลี่ยนจากขับรถ ซีดาน 4 ประตูเนี่ยมาเป็นรถตู้ ตอนสมัยนั้นเป็น Hyundai H1 ผมก็ยังคิดโอ้แม่งโคตรแก่เลยว่ะ <laughs> แล้วก็ชอบแซวเพื่อนนะ ว่าใส่เสื้อ ไปส่งลูกแล้วก็ใส่เสื้อแบบซาฟารีนะ โอ้โหลุกให้เลย แล้วก็แซวกันภาษาเพื่อนฝูง แต่พอเอาเข้าจริงเนี่ย มันสบายจริงๆแล้วเพื่อนก็บอกแต่10 ปีแล้วเฮ้ยแม่งดีนะ เออ มันดีเลยนะมันไปไหนมาไหนมันขนได้หมดเลยนะอย่างนู้นอย่างนี้เราก็แบบยังติดรถแบบดูลุคสปอร์ตยังอยากได้รถ ยุโรปซีดานดูสปอร์ตแรงๆใช่ไหมครับ อันนั้นเขามีลูกก่อนเราไง ไอ้ผมไม่มีลูกเราก็ไม่รู้ไงตอนนี้เนี่ยมันมี ในครอบครัวของภรรยาเนี่ยก็มี คนแก่ 60-70อ่ะผมมีหมาไทยหลังอานเป็นลูกสาวอีก คนหนึ่ง เนี่ยเราก็จะใช้เวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ย ไปอยู่บ้านต่างจังหวัด แล้วก็ ไปไหนมาไหนด้วยรถตู้ไปตลาดไปทะเลไปซื้อของ ไม่อึดอัดคนแก่ก็นั่งสบายแต่อาจจะมีการขึ้นที่มันจะลำบากหน่อย คือมันจะดูสูงๆหน่อยสำหรับ คนชรานะครับตรงรถตู้แต่เขาก็แก้ไขหมายถึงว่ารถ พวกอุปกรณ์ตกแต่งเนี่ยเขาแก้ไขในการที่ต้องติดบันไดไฟฟ้ารถจอดปุ๊บบันไดไฟฟ้าลงใช่ไหมครับ น่าจะใช้เงินประมาณ 40,000 ครับผมยังไม่ติดตัวนี้เพราะว่ารู้สึกว่ามันยังไม่จำเป็นสำหรับผม ผมก็เลยไม่ติด รถตู้แล้วก็เดิมสุดๆเลยไม่รู้จะเดิมยังไง แล้วก็ข้อดีเขาก็ประตูไฟฟ้า2 บาน กว้างขวางนะฮะ กลายว่าการได้ใช้รถตู้เนี่ย เปลี่ยนมุมมองชีวิต ในการมีรถยนต์ของผมไปเลย คือ ถ้าต้องเลือกนาทีนี้ว่ามีรถ1 คันจริงๆใช้งานไม่ว่าจะ ส่วนตัวหมายความว่าขับรถเล่นหรือว่า ขับไปทำงาน อะไรเนี่ย เราต้องขับเองด้วยนะ ไม่มีคนขับให้เนี่ย ในบรรดารถที่ผมมีหลายๆคันเนี่ย ผมเนี่ย เลือกรถตู้นะ คันนี้เลย โอ้มันดีดีเซล น้ำมันดีเซลตก ลิตรละ30 บาทนิดๆใช่ไหมครับ13 โลลิตรตกตีหยาบๆก็2 บาทนิดๆแล้วก็ไปได้หมดเลย ทุกที่อย่าเละก็พอคันนี้ขับเคลื่อนล้อหน้าซึ่ง เวลาเข้าโค้งก็จะต้องแบบ ระวังระวังหน่อย คือในบรรดารถ ที่ผมขับเนี่ย มันมีขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยคันนี้อยู่1 คัน แล้วก็ มีโตโยต้า ยาริสเอทีฟ โฉม 2018 อีกหนึ่งคันที่ขับเคลื่อนล้อหน้า แต่ ยาริสเอทีฟเนี่ยผมเอาไปเก็บไว้ที่บ้านที่ต่างจังหวัดไกลๆที่ภาคใต้ เพราะฉะนั้นผม แล้วพอดีว่าที่ภาคใต้มัน มีรถอีกคันหนึ่งที่คุณแม่ใช้อยู่ประจำเวลาผมกลับไปเนี่ย ผมก็จะใช้รถที่คุณแม่ใช้ แล้วคุณแม่ก็จะมาใช้รถยาริสแทน ยาริสนี่คือรถสำรองสำหรับ ในครอบครัวหลายๆคนที่เวลากลับไปแล้วก็ เอาไปใช้กัน มันก็เป็นรถที่ดีนะครับ แต่เราจะไม่พูดถึงวันนี้ยาริสเราพูดถึงนี่ว่า ผมใช้ขับเคลื่อนล้อหน้าเนี่ยมี2คัน เพราะฉะนั้นเวลาเข้าโค้งเนี่ย ต้องเตือนตัวเองหน่อย เพราะว่า มันจะไม่เหมือนกับ รถปกติที่ผมใช้มันเป็นขับเคลื่อนล้อหลัง หรือบางคันเป็นขับเคลื่อน4ล้อตลอดทางเวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะต้องระวัง แต่เนื่องจากเขาเป็นรถตู้อะครับ มันไปได้เร็วไม่มากอยู่แล้ว แล้วก็ ข้อดีคือ ผมก็ไม่แน่ใจว่าคันนี้เป็นเกียร์อะไรนะ ผมไม่มีความรู้เรื่องคันนี้เท่าไหร่เลย แทบจะไม่เปิดฝากระโปรงเลย คือเป็นรถที่ผมไม่ค่อยสนใจอะไรที่สุดละ แต่ดันใช้มากที่สุดใช่ไหมครับ คันอื่นที่แต่งนู่นแต่งนี่ทำนู่นทำนี่ คันนี้คือไม่ ยางดีๆ ผ้าเบรกดีๆ เบรกเดิมๆ ปั๊มเบรกเดิมๆ นี่แหละ พอ ดีมากจริงๆ พาครอบครัวไปส่ง ลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ บางทีก็ partner ผมหรือว่าคู่ค้าทางธุรกิจผมเวลาต้องพาไป ดูงานหรือพาไปตรวจ ที่เวิร์กช็อป หรือไปรับที่สนามบิน ไปส่งสนามบินรับโรงแรม ผมก็จะ ใช้รถตู้คันนี้ไป เพราะว่ามันก็ คล่องตัวดีแล้วก็เหมาะสมดี ผมก็นั่งไปด้วย ลูกค้าก็นั่งไปด้วย มี พี่คนช่วยขับรถให้ แล้วก็คุยกับลูกค้าได้สบายๆครับ อันนี้นี่ตอนนี้เนี่ยน่าจะอยู่มือสองเนี่ยน่าอยู่ประมาณล้านนิดๆ ล้านหนึ่ง ล้านสองเนี่ย ซึ่งคู่แข่งเขาเนี่ย มันเป็นรถแพงหมดเลยอ่ะ คือ คู่แข่งเขาต้องเป็นพวกเอาผาดใช่ไหมครับ มันก็แพงกว่านั้นไปเยอะในราคานี้เนี่ย ก็เลยไม่รู้ว่ามัน คู่แข่งเป็นใคร คู่แข่งอาจจะเป็น พวกเกียร์ใช่ไหมครับ ที่มันเป็นรถ ผมก็เรียกไม่ถูกเป็นรถครอบครัวที่ไม่ใช่รถตู้ทรงเหมือนรถตู้แต่ว่าเล็กลงมาหน่อย แต่นี่คือรถตู้แบบ full scale เลย อะไรเงี้ยครับ ก็ ถ้ามี อะไรที่อยากสอบถามผม ก็ พิมพ์ถามมาได้นะครับ ว่ารถตู้คันนี้เป็นยังไงอะไรยังไง ผมก็ยินดีที่จะ แบ่งปันเรื่องราว ผมไม่ได้เป็นเซียนไม่ได้ทำธุรกิจ ค้าขายเกี่ยวกับรถ ไม่ได้ รับสปอนเซอร์จากรถ ใช้เองรีวิวเอง รถที่เราใช้กันเองทุกวันเรารู้มือ เนาะ มาวันนี้เราจะลองพูดอีกหัวข้อหนึ่งไม่ใช่หัวข้อเดียวอีกเรื่องหนึ่งดีกว่าผมจะเล่า เรื่องนี้มันเกิดในวัยประมาณสัก เรียนวิศวะปี2หัวข้อก็เรียกว่า คำอธิษฐานดาวตก ทุกคนต้องเคยได้ยินใช่ไหมครับ ยิ่งเจนผมเนี่ยเจนเราดีกว่าเจนผมเนี่ยอายุ 40 ปลายๆใช่ไหมครับเราก็จะ ชอบได้ฟังความคลาสสิกว่า เวลาเราเห็น ดาวตกเนี่ยแล้วถ้าเรา อธิษฐานดาวตก คำอธิษฐานเนี่ยถ้าเราอธิษฐานแล้ว ก่อนที่ดาวตกเขาจะ สิ้นแสง หายวับไปกับท้องฟ้าตอนกลางคืนเนี่ย คำอธิษฐานนั้นน่ะมันจะเป็นจริงมันจะสมหวัง เรื่องของเรื่องก็คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ชื่อไอ้ทอย ไอ้ทอยเนี่ยเป็น เรียนวิศวะมหาลัยชั้นนำของประเทศไทย จริงๆผมเนี่ยจะคุ้นเคยกับเพื่อนๆที่อยู่วิศวะมหาลัย ชั้นนำของประเทศไทยแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยจบ วิศวะกลุ่มพระจอมเกล้า ผมก็เสลอครับไปเที่ยวเพราะว่าโอ้โหเรียนพระจอมเกล้านี้ไม่มีสาวๆแล้วก็ ไม่มีปัญญาไปจีบหรอกครับเราไปเหมือนกับเดินกลางทุ่งดอกไม้เราก็ มีความสุขใช่ไหมครับดีกว่าไปเดิน กลางทุ่งหญ้าแห้งๆ <laughs> หลายคนอาจไม่เข้าใจแต่ถ้าเป็นพวก มหาลัยชายล้วนต้องเรียนชายล้วนนี่จะเข้าใจที่ผมพูด แล้วก็รู้จักไอ้ทอย ทอยเนี่ยเป็นเด็ก มาจากสวนกุหลาบ ตีตีติ๋มติ๋มดูนิ่มนิ่มนวลนวล ถ้ายุค สมัยนี้อาจจะดูแบบ LGBT นิดๆแต่คงไม่อะฮะเราก็ไม่ได้ดูทรงสมัยนั้นมันไม่มีอะไรพวกนี้ ทอยเนี่ย ก็เรียนวิศวะอยู่ในกลุ่ม หนึ่ง ก็ปีหนึ่งก็เรียนปนๆกันก็แอบชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ชื่อพีท พีทก็เป็นหมวยๆใส่แว่น ใสๆน่ารักเรียนเก่ง ทอยก็จะ พร่ำเพ้อ ว่าโอ้โหน่ารักแต่กูไม่กล้า ไปจีบแบบกูไม่กล้าจะคุยอะไรมากมายก็เป็นเพื่อนไป แต่ก็พยายามจะใกล้ชิดแต่ก็ไม่กล้าแสดงออกมันเป็นการแสดงความรักของคนในยุค 90 แล้วกันผมว่า ซึ่งมันมีอิทธิพลมาจากเพลงของค่าย แกรมมี่และค่าย RS เยอะคือรักต้องแบบแอบรักไม่บอกตรงๆอาจจะกลัวเสียฟอร์มอาจจะแล้วแต่บุคคลมันไม่ใช่แนวผมแต่ว่าพูดถึงทอยก่อน ทอยก็แอบชอบมาตั้งแต่ปีหนึ่ง แต่ก็ได้แต่ใกล้ชิดทำกิจกรรมร่วมในกลุ่มเนื่องจากไม่ได้เรียนใน segment เดียวกันแต่เนื่องจาก มหาลัยเนี้ยเขาจะ เอาคนจัดเป็นกลุ่ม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 กลุ่ม A กลุ่ม B กลุ่ม C กลุ่ม นู่น blah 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 ไป ก็จนผ่านมากระทั่งปี2พอปี2เนี่ย ทอยเนี่ยก็ได้อยู่ในสาขาวิศวกรรม อุตสาหการ ส่วนพีทนี่วิศวกรรมไฟฟ้าแปลว่าคะแนนเขาสูงมากเลย เขาเรียนเก่ง เขาก็ยังแอบชอบอยู่เหมือนเดิม แล้วกระทั่ง มันเกิดการไปรับน้องต่างจังหวัดของกลุ่ม พอตอนนี้ ปีที่แล้วไปปีหนึ่งปีนี้ปีสองทอยก็เป็นรุ่นพี่แล้ว ทอยก็สามารถที่จะ แบบ พาแบบกลุ่มรุ่นน้องไปเที่ยวต่างจังหวัด รับน้องแบบสนุกสนานนะครับไม่มีการแบบรุนแรงแบบสร้างสัมพันธไมตรีก็ไปรับน้องที่ริมทะเล ระยอง ตกกลางคืน ปกติเนี่ยพวกเรามันอยู่ในกรุงเทพใช่ไหมครับเรื่องจะเห็นดวงไม่อยากว่าแต่ดาวตกเลยครับ เห็นดวงดาวยังยากเลย แต่ทีนี้ไปอยู่ระยองมันมืด ท้องฟ้าคืนเดือนมืด พอดีเลยท้องฟ้าปลอดโปร่ง มันก็มีดาวตกอยู่เยอะมากเลย ทอยก็นั่งเฝ้า ทะเล คนอื่นเขาเข้าไปนอนกันหมดแล้วส่วนคุณพีทเนี่ย เขาไม่รู้เรื่องเลยนะครับณนาทีนั้นผ่านมา1 ปีกับอีก นิดๆก็ยังไม่รู้ว่า ทอยแอบชอบ หรือมีความรู้สึกดีๆเป็นพิเศษเพราะแค่เป็นเพื่อนคนนึง แค่นั้นเองเพราะทอยเขาก็สงวนท่าทีแบบ แอบรักแอบชอบแอบพร่ำเพ้อ ตาม อิทธิพลของเพลงดังที่ผมบอก ผ่านไปประมาณเที่ยงคืน ตากลม กลางคืน ก็มีเริ่มมีดาวตกมาให้เห็น ทันใดนั้น ทอยก็เห็นดาวตก แวบมา อธิษฐานทันทีเลยครับ อธิษฐานว่า ขอให้พีทเป็นแฟนกับทอย พูดจบปุ๊บ แสงวาบสุดท้ายของดาวตกก็หายไป ทันการพอดีก่อนที่สิ้นแสงของดาวตก แต่มันก็มีเวลาพูดได้แค่นั้น เรื่องราวก็ผ่านไป2 เดือน หลังจากนั้นแต่ก่อนพอกลับมาจากเลี้ยงลูกเนี่ย ไอ้ทอยเนี่ยก็มาเล่าให้ผมฟังเฮ้ย กูอธิษฐานแล้วเว้ย เนี่ย ก่อนสิ้นแสงอธิษฐานแล้วขอให้ พีทเป็นแฟนกับทอย กูจะรอดูซิว่าคำอธิษฐานเป็นจริงไหม คือทอยเนี่ยเขามีความ เขาเรียกว่ามีความชอบของความเป็นญี่ปุ่นคือเขาเนี่ย ศึกษาภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเอง แล้วก็ไปแอบเรียนภาษาญี่ปุ่นไม่ใช่แอบเรียนเนี่ยเขามีความสนใจตั้งแต่เรียนม.ปลายแล้วคือ บางหลายคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับแต่ผมจะอธิบายเพิ่มเติมหน่อยคือ ไอ้พวกนักศึกษา วิศวกรรมศาสตร์มหาลัย ชั้นนำแห่งหนึ่งประเทศไทยแถวใจกลางเมืองเนี่ย ไอ้พวกนี้มันเป็นยอดมนุษย์นะครับ มันมีความเก่งเหนือกว่าคนธรรมดา ทั่วๆไปคือเยอะมาก แต่มันก็จะมีความเพี้ยนของมันอยู่ คือ เรื่องความเก่งเนี่ยของสมองเนี่ย มันคนละเวลกับกลุ่มพระจอมเกล้านะครับกลุ่มพระจอมเกล้าอาจจะดูแบบ ลุยๆห้าวๆ อะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแต่กลุ่มมหาลัยพวกนี้เขา เรียนเก่งเขาสามารถ ศึกษาด้วยตัวเขาเองได้คือเขาเก่งอีกเวลหนึ่งอะครับแต่เขาอาจจะไม่ใช่สายแบบแนวแบบ ลุยๆหรืออะไรเป็นพิเศษ ทอยเนี่ยก็ชอบภาษาญี่ปุ่น มีความชอบอ่านออกภาษาญี่ปุ่นเขียน อะไรได้หมด พูดฟังได้สำเนียงแต่ผมก็ไม่มีความรู้นะครับตอนนั้นว่าสำเนียงเขาใช่หรือเปล่าเพราะฉะนั้นเขาก็จะชอบอ่านการ์ตูนญี่ปุ่นมันก็จะชอบแบบมีความ โรแมนติกแบบญี่ปุ่นไงครับ อธิษฐานดวงดาวแอบชอบอะไรอย่างเนี้ยครับ ก็มีความเขาเรียกโรแมนติกแบบญี่ปุ่นแบบการ์ตูนญี่ปุ่น ก็ผ่านไป2 เดือน ผมก็ถามไอ้เจ้าทอยหน่อยว่า เฮ้ย เป็นไงวะ สรุป มึงได้เป็นแฟนกับ พีทหรือยัง ไอ้ทอยก็บอก เฮีย พีทแม่ง มีแฟน เป็นไม่ใช่เดี๋ยวพีทอะ เป็นแฟนกับทอยจริงๆเว้ย แต่เป็น another ทอยว่ะ แม่งเสือกเป็นทอยในภาคไฟฟ้าเหมือนกันชื่อทอยเหมือนกัน เฮี้ยจริงๆ ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ วันนี้ก็คงแค่นี้